คว้าตัวเราไปได้สบายๆเลยนะคะ แล้วช้างเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แต่งวงนะคะ เขาใช้การย่อตัวช่วยด้วยนะคะ ย่อขาแล้วก็ยืดตัวไปข้างหน้าคุณช้างมันยืดยาวได้หรือเปล่า
ลันลัน
มันดูย่นๆเหมือนสปริง อ๋อ งวงช้างสามารถยืดหดได้นะคะ แล้วก็บางเชือกก็คือยืดได้ยาวมากค่ะสตังค์ใครตกหนึ่งล้านบาทค่ะ
ไหน
งวงน้องช้างสามารถยืดยาวได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่า ถ้าเขามีเชือกกั้นหรือมีรั้วกั้น พยายามอย่ายื่นตัวเข้าไปใกล้ เพราะว่าที่เขากั้นไว้เนี่ยคือระยะงวง แต่งวงสามารถยืดยาวออกมาจากระยะที่เขากั้นได้อีกนะแม่ เพราะฉะนั้นแล้วช้างเขาสามารถคว้าตัวเราไปได้สบายๆเลยนะคะ แล้วช้างเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แต่งวงนะคะ เขาใช้การย่อตัวช่วยด้วยนะคะ ย่อขาแล้วก็ยืดตัวไปข้างหน้า แล้วก็ยืดงวงออกไปอีก เพราะฉะนั้นเขาสามารถยืดงวงเพื่อที่จะคว้าเราได้ในระยะไกลมากนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในการเข้าหาให้ดี ยิ่งถ้าช้างไม่มีพี่ควานอยู่ไม่เข้าหาเลยนะคะ ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าพี่ควานเนี่ยเป็นประกันชีวิตชั้นหนึ่งของเรานะคะ ถ้าไม่มีเขาเราอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ เราต้องระวังนะคะ พี่ทำอะไรคะ พี่ทำอะไรคะ ไหนคะ สวัสดีค่ะหรือยังคะ ไหนคะ สวัสดี อุ้ยงาใครนะ จิกปีคอ เออดูงาเนี่ย งาใครนะ แล้วพี่ตาแดงพี่ง่วงนอนทำไมพี่ไม่นอนนะคะ ฮะ แล้วพี่ไม่นอนนะคะลูก แล้วพี่ทำตาเหลือกตาปิ้นนะลูก อุ้ยขาพี่ยาวมากเลย ทรงเดียวกับแม่เลย ว่าไม่ได้ แม่เขาก็แม่เขาก็ขายาว พ่อเขาก็ขายาวเนาะ น่าจะสูงอยู่บาลันอะ
ได้ได้พระเมเนาะ
เป็นสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์จริงๆ ใช่ค่ะ อวัยวะของช้างหลายอย่างพิเศษมากแม่ สมองของช้างนะแม่ เคยไปดูสารคดีที่เอ่อด็อกเตอร์ของชาวต่างชาติเขาทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของสมองช้างนะแม่ คือมันมีความพิเศษแล้วก็ซับซ้อนมาก มันแสดงให้เห็นว่าช้างเนี่ยเขาสามารถมีความทรงจำ มีความจำที่ดีมากนะคะ โอ้ มันก็ทำให้เราอาจจะคาดเดาได้ว่าหลายๆคนที่เคยถามมาว่าเขาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่แล้วเขาเจอพ่อแม่เวลาโตเขาจะจำกันได้ไหมคะ คิดว่าจำได้ เพราะว่าหลายๆเชือกก็แสดงให้เราเห็นนะคะว่าเขาจำพ่อเขาได้นะพี่รันพี่ไม่นอนนะลูกพี่ตาแดงมาก รู้เลยว่าง่วง แต่พี่ไม่นอนใช่ไหมคะ พี่เดินทั้งวันเลย <laughs> แม่ใบตองก็คือจะหยุดพาลูกเดินกี่โมงนะคะ <laughs> เดินทั้งวันจริงๆนะคะบาลันจริงๆเป็นช้างที่วัยใกล้เคียงกับแทนทองแล้วก็แล้วก็มีนานะแม่แต่ว่าตัวเล็กมากนะคะ
เราไม่ได้เห็นแทนทองนานแล้วเนาะ
โอ้ไปแอบถ่ายคลิปบอไปแอบถ่ายคลิปแทนทองบอเต้ากระหล่ำป๊อกจิกกล้องใช่ไหมแม่เออตาจิกมากได้ตาจิก <coughs> ไม่เรียกว่าตาจิกแม่นี่เขาเรียกว่าตาเหลือกนะคะ <laughs> น้องบาลัน
เป็นแบบเบ้าเบ้าเบ้าช่องตาใหญ่แต่
ใช่แต่ตาเล็ก
แต่ลูกตาเล็ก
เออแต่ลูกก็ตาเล็กไม่เหมือนมีนามีนานี่ตาใหญ่มาก
เออตาแบบ
ลูกก็ตาใหญ่มากมีนา
เบียดอยู่ในนั้น
ใช่ มีนานี่ตาใหญ่มากนะคะแทบจะเห็นแต่ตาดำหมดเลยแม่แต่อย่างเงี้ยบาลันจะเห็นว่าลูกตาดำเขาเล็กนะคะก็จะค่อนเห็นเหมือนตาเบลอโพลงตลอดเวลา <gasps> ตกใจอะไรอะลูก
น้องไปเจอผีมา
เออ <laughs> หน้าเหมือนเจอผีจริงๆอะพี่ตกใจ
น้องไปเจอผีมาขอเล่าหน่อย
<laughs> ดูตาดิ ตาน่ากลัวมาก บารันตาแดงโดนลุงข้างบ้านส่งเสียงกวนนอนไม่หลับหรือเปล่า <laughs> ลุงข้างบ้านกลางคืนก็ไม่ค่อยร้องแล้วมั้งเดี๋ยวนี้แรกๆวันที่พี่ทูมานะตลกมากเลยอะมาคุยกับกับควานที่ห้องช้างน้อยตรงเนี้ยทุกคนบอกเลยมาได้รับเลยน้องโปรดห้องคืนห้อง <laughs> พี่ทูคือร้องเก่งมากช่วงแรกๆคือการปรับตัวเนาะเขายังไม่คุ้นที่ไม่คุ้นกลิ่นเนี่ยเขาก็จะร้องบ่อยพอเขารู้สึกว่าตื่นตกใจหรือว่าควานยังอยู่ไหมนะอะไรเงี้ยเขาก็จะคือร้องไว้ก่อนไง หลังๆมาตอนนี้ชินนะคิดถึงกระหล่ำป๊อกใช่ไหมแม่นะคะ บาลันดูซีรีส์ดึกเหรอลูกนะคะ เห็นแทนทองเมื่อวานค่ะหมอต่องโพสต์ค่ะหล่อมากตัวกลมป๊อกเออบาลันจะค่อนข้างแข็งแรงนะคะเพราะว่าเป็นเชือกเดียวในกลุ่มช้างปังบุญเลยที่เราจะไม่มัดเขานะคะก็คือให้เขาเดินในบริเวณที่โขลงของเขามัดอยู่ในตอนกลางคืนแม่เขาก็จะเดินไปทั่วเลยนะไปหาคนนั้นหาคนนี้หาพี่สาวหาป้าหายายแล้วก็ดูดนมเขาไปทั่วเลยนะคะอยากดูดใครก็ดูดนะคะ <laughs> ในโขลงนะคะแทนทองก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ พี่หมันสวัสดีค่ะ
พี่หมัน
พี่หมันบุคคลผู้ลึกลับของเรา
แล้วพายใจแบบเอาไปเก็บที่ไหน ที่เดิม
ไม่แน่ใจน่าจะ ที่ต่ายบอกว่าในนู้นก่อน
พายพายใจอยู่ที่เดิมหรือเปล่าร้านพี่โสภา
เอาอยู่ตรงนู้นใช่ไหมร้านพี่โสภาเหรอต้องดูอ่ะเขาเขาบอกว่าคือคักบ่อยอ่ะ
อ่า
สามวันดีสี่วันคึกอ่ะ <laughs> หายใจอ่ะ ให้น้องบารันกับแม่ใบตองสิบดวงขอบพระคุณมากค่ะ นี่โตขึ้นเป็นหนุ่มหล่อมักจะตาโตเนาะแม่เนาะตาโตคือโตขึ้นก็จะเป็นบ่าวหล่อเหมือนพ่อเขาแน่เลยนะคะงาออกมาแล้วงาตุ๊กปิ๊กตุ๊กปิ๊กนะคะงาน่ารักมากตะมุตะมิมากนะคะ จริงๆใบตองเมื่อก่อนนี้นางเป็นดาวนะแม่นางเป็นผู้นำแฟชั่นในการติดโบเชือกแรกๆของศูนย์เราเลยนะเพราะว่าตอนที่นางสามขวบอะตอนนั้นที่ที่ฉันมาเจอตอนนางอยู่ในลานสามสี่ขวบก็คือนางติดโบตลอดแล้วก็จะมีรูปวาดที่นางวาดตัวเองในแกลเลอรี่น่าจะยังมีอยู่รูปที่วาดตัวเองติดโบสองข้างอะนะคือใบตองวาดนะคะน่ารักมากตอนนั้นก็คือเป็นเป็นที่โจษจันของนักท่องเที่ยวอุ้ยช้างน้อยแล้วก็ติดโบสองข้างแล้วก็วาดรูปตัวเองด้วย วาดรูปช้างติดโบสองข้างเหมือนกัน พี่หมันคิดถึงภายใจค่ะ <laughs> เห็นหน้าพี่หมันคิดถึงภายใจเลยใช่ไหมแม่
ตอนนี้
สมศรีเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวเราพาไปดูสมศรีกับเด็กๆในห้องเรียนของช้างกันนะคะตอนนี้ให้ดูความน่ารักก่อนเพราะว่าหลายท่านสอบถามแม่ใบตองน้องบาลันเป็นยังไงน้องแสนหวานเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยวันนี้ได้พามาทัวร์ครบเลยนะคะ แต่แม่ใบตองตั้งแต่มีลูกอะเรารู้สึกว่าเขาดุขึ้น <laughs> ดุแล้วก็ดื้อขึ้นนะคะสายตาเนี่ยชัดมาก ตาเนี่ยชัดมากเลยว่าดุขึ้นนะคะ ก็คือตาค่อนข้างจะเบิกโพรงแล้วก็ เอ่อ มีความเลิกลักตลอดเวลา ไม่ไว้ใจคนที่เข้ามารอบข้างเลยนะคะ ดูตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็ไม่ได้ไว้ใจเราแต่ว่ายังดีที่เขามีอาหารแล้วก็กินไปได้เรื่อยๆก็ไม่ค่อยโฟกัสเราเท่าไหร่นะคะ
ห่วงลูกแหละ
เอออาจจะเป็นด้วยฮอร์โมนหรือเปล่า เคยคุยกับหมอหมอก็บอกว่าก็เป็นได้ค่ะว่าแบบอาจจะเป็นด้วยฮอร์โมน
เราไปแย่งคาปากแม่ได้ไงนะฮะ
<laughs> ช้างเป็นสัตว์ที่ไม่เหมือนหมาแมวนะทุกคนน้องหมาเนี่ยจะแบ่งอาหารไว้ให้เพื่อนไม่หนอกไหมแต่ช้างจะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่แม้แต่แม่ลูกกันเขาก็จะไม่เหลืออาหารไว้ให้กันนะคะไม่แบ่งเพราะว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะสำหรับช้างเขาจะกินอาหารได้ทั้งวันแล้วก็ดูดซึมได้ในปริมาณน้อยแม่กินไปร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดซึมได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องกินอาหารเยอะมากก็เลยไม่แบ่งนะคะไม่ว่าจะรักกันแค่ไหนก็ไม่แบ่งนะคะเป็นแฟนกันก็ไม่แบ่งเป็นแม่ลูกก็ไม่แบ่งนะคะกินได้หมดกินเลยนะคะ สวัสดีค่ะเป็นเสียงแอดปอปอแอดกระตุยดีใจมากเลยค่ะแอดท่านอื่นก็น่ารักชอบฟังเรื่องเล่าของแอดปอปอกับช้างค่ะ <laughs> ขี้โม้ใช่ไหมแม่อันนี้คือเก็บแต้มบุญมานะคะเป็นบุญเก่า สมัยนี้ไม่ค่อยได้ไปอยู่กับช้างแต่ก่อนเนี่ยปอปอชอบแบบถ้าไม่มีอะไรทำก็จะแว้นมอไซค์เข้าไปอยู่ในป่านะคะไปนั่งอยู่กับพี่ควานเป็นวันเลยไปฟังเขาเล่าเรื่องนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมานี่พอไปอยู่ตึกหน้าไม่ค่อยมีเวลาได้ไปนะคะแล้วก็ค่อนข้างไกลด้วยแหละเลยไม่ค่อยได้ไปนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยชอบไปอยู่ปางแม่วังมากเพราะว่าดิฉันเป็นคนชอบช้างงามากนะคะก็จะชอบไปอยู่ที่ปางแม่วังไปฟังพี่ควานเล่าเรื่องต่างๆแล้วก็รู้สึกว่ากลุ่มช้างงาเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างพิเศษนะคะเขาจะมีลักษณะนิสัย แล้วก็ท่าทางที่ไม่เหมือนช้างอื่นอ่ะอ่าอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือช้างงา ของเราอะค่ะเราไม่ได้เอาออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะเขาก็จะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติเยอะแล้วก็ ค่อนข้างจะอยู่กับควานแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยควานที่อยู่กับช้างงาค่ะก็คือไม่สามารถไว้วางใจหรือเชื่อใจช้างตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าก็จะต้องมีการระวังตัวตลอดเวลานะคะเพราะว่าช้างเขาฉลาดมากพี่ควานจะบอกตลอดเวลาว่าถ้าเดินเข้าไปในหลักช้างช้างงาเนี่ย ไม่พกมีดไปอ่ะเขารู้เลยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะหันกลับมาทำร้ายควานตัวเองด้วยการ ทดสอบความสามารถพี่ควานเราตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะการดูแลช้างงาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษพี่ควานก็ต้องมีทักษะ การเคลื่อนไหวที่เร็วการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ดีนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นหน่วยช่วยชีวิตช้างของเราค่ะที่เนี่ยศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานอกจากโรงพยาบาลช้างแล้วเนี่ยเรามีหน่วยช่วยชีวิตช้างด้วยนะคะซึ่งหน่วยนี้ก็จะประกอบไปด้วยพี่ควานมือฉกาจนะคะส่วนใหญ่พี่ควานของหน่วยช่วยชีวิตช้างก็จะมาจากปางแม่วังหรือว่าปางที่ดูแลช้างงาของเรานี่แหละนะคะแล้วก็จะมีคุณหมอสัตวแพทย์เนาะอยู่ในนั้นด้วยนะคะเวลาที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินด้านนอกแล้วมีการแจ้งเข้ามาอย่างเช่นช้างตกมันอาละวาดหรือว่าช้างตกใจเตลิดวิ่งเข้าป่าหรือทำร้ายข้าวของทำร้ายชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้เราไประงับเหตุเนี่ยทางเราก็จะจัด ทีมหน่วยช่วยชีวิตช้างนี่แหละในการที่จะออกไปกอบกู้ความปลอดภัยแล้วก็ชีวิตให้กับประชาชนคนไทยของเรานะคะ อ่า แล้วก็จะมีความพฤหันนะทุกเคสเลยเวลาไปนั่งฟังพี่ควานกลุ่มนี้เล่าให้ฟังก็จะเจอทุกรูปแบบเลยอะเราก็เลยถามว่าถ้าเป็นช้างสมมติว่าไปเจอช้างแบบเนี้ยระหว่างช้างที่วิ่งหนีกับช้างที่วิ่งใส่อะพี่อะชอบแบบไหน ส่วนใหญ่แก๊งพี่ควานของเราจะบอกตรงกันเลยว่าชอบช้างที่วิ่งใส่นะคะ เพราะว่าเราสามารถจับเขาได้แล้วก็หาวิธีรับมือเอาอุ้ยเราก็เลยบอกฮะมันตรงข้ามกับที่เราคิดเลยนะ เพราะเราคิดว่าถ้าเป็นเราอะเราจะไม่ชอบช้างที่วิ่งพุ่งใส่เราเพราะเราจะกลัวไหมหนอไหมแต่พี่ควานทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าชอบช้างที่วิ่งใส่เรา ชอบช้างที่สู้กับคน เพราะว่าเราจะสามารถหาวิธีจับแล้วก็ควบคุมเขาได้ง่าย ควบคุมพื้นที่ได้ง่ายเพราะเขาจะวิ่งตามเราวิ่งหาเรา แต่ถ้าเป็นช้างที่วิ่งเตลิดกลัวแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าอันนั้นน่ะเหนื่อยเพราะว่าบางทีเขาวิ่งข้ามเขาข้ามดอยเป็นวันๆเลยนะคะเป็นวันๆคืนๆเลยกว่าจะได้ตัวกลับมาเหนื่อยยากแสนเข็ญไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะมันก็โอ้